ก่อนรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ นี่ก็นับเป็นเวลา4 วันเข้าให้แล้ว นับตั้งแต่วันที่พวกเขา ย่างกลายเข้ามายังป่าอาถรรพ์แห่งนี้ และไม่สามารถหาทางออกได้ น้ำและอาหารที่ได้เตรียมมานั้น ก็แทบจะเหลือน้อยลงทุกที อีกทั้งในป่าเย็นแห่งนี้ ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ก็เจอแต่ต้นไม้ที่เหี่ยวแห้ง เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เลยก็ว่าได้ ถ้าเป็นป่าดิบชื้นธรรมดา ก็พอที่จะหาพวกผลไม้ป่า หรือหัวเผือกหัวมัน ไว้กินพอประทังความหิวได้ และด้วยเสบียงอาหารและเวลาที่จำกัดของพวกเขา ทำให้พรานชิดและพรานสน ต้องรีบเร่งฝีเท้าให้ไว ขืนยังมัวเดินชักช้า คงได้อดตายกันอยู่ที่นี่เป็นแน่ ทุกย่างก้าวและทุกการกระทำของพรานชิดและพรานสนนั้น ถูกจับตามองโดยใครบางคน มันได้สะกดรอยตามพวกเขามาได้สักพัก ลักษณะท่าทางของมันนั้น บ่งบอกถึงตัวของมันได้เป็นอย่างดี แขนทั้งสองข้างผูกติดกับกระด้ง มือถือสากตำข้าว แน่นอนว่ามันคือผีกระหังดง ที่อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้มานานนับ10 ปี ซึ่งเฝ้ารอจับผู้คนที่หลงป่ามาเป็นอาหาร แต่ทว่า10 ปีมานี้ น้อยนักที่จะมีคนรอดและมาถึงป่าเย็นแห่งนี้ได้ แล้ววันที่มันรอคอยก็ได้มาถึง เมื่อพรานทั้งสองย่างกลายเข้ามายังเขตของมัน ก็ยากนักที่จะรอดออกไป นั่นมันตัวอะไรวะไอชิด ข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะ เป็นเวลานับ10 ปี ที่ข้าอาศัยอยู่ในป่าเย็นแห่งนี้ น้อยนักที่จะมีผู้คนพลัดหลงเข้ามา พวกเองทั้งสอง คงจะมีดีติดตัวกันไม่น้อยสินะ ถึงยังมีชีวิตรอดอยู่ได้ กระหัง มันเป็นผีกระหัง ระวังตัวด้วยไอ้สน ผีกระหังงั้นหรือ ดูท่าแล้ว มันคงไม่มาดีแน่ ยิงมันเลยไอ้สน คาถามหาอุด มันเป็นกระหังอาคม เอาไงดีวะไอชิด ถ้ากระสุนอาคมทำอะไรมันไม่ได้ เห็นทีคงจะต้องใช้หุ่นพยนต์จัดการมันแล้วละ โผล่หัวออกมาแล้วสินะ ข้ากำลังรอเองอยู่เลย ไอ้พรานชิด เองไม่มีทางที่จะได้มันไป และเองกับพวกของเอง จะไม่มีทางรอดออกไปได้ ถ้าเองคิดว่าทำได้ก็ลองดู ทำไมกัน ไม่มีกระสุนชนิดไหน ที่ทะลุอาคมของข้าได้ ข้าไม่มีเวลามาอธิบายให้เองฟังหรอกนะ หลีกทางไปซะ ตอนนี้ข้ากำลังรีบ ก่อไฟอาคม พรานชิดและพรานสน หลังจากที่พวกเขาทั้งสองสลบไปนั้น ไม่รู้ว่านานแค่ไหน พวกเขาทั้งสองก็ได้รู้สึกตัวขึ้นอีกที พวกเขาก็ต้องประหลาดใจ เมื่อพบว่าบริเวณที่พวกเขาอยู่นั้นไม่ใช่ป่าเย็น แต่ดูเหมือนกับถ้ำขนาดใหญ่ที่ไหนสักแห่ง พวกเขาทั้งสองก็ได้เดินสำรวจถ้ำนั้นไปรอบๆ เมื่อพวกเขาเดินสำรวจถ้ำกันไปได้สักพัก สายตาก็พลันไปสะดุดเข้ากับต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่ตั้งสูงตรงตระหง่านอยู่บริเวณกลางถ้ำ ลำต้นใหญ่ประมาณ5 คนโอบ ลำต้นสูงตรง จนพรานทั้งสองแหงนดูกันจนเมื่อยคอ เนื้อไม้ดำสนิทมันวาววับเป็นประกาย พวกเขาทั้งสองถึงกับต้องหยุดชะงักในทันที หรือว่าเรื่องที่พวกเขาทั้งสองเคยได้ยินมานั้น จะเป็นเรื่องจริง ที่เคยได้ยินจากปากพรานเก่าเล่าให้ฟัง ต้นไม้ที่อยู่ตรงหน้าของพวกเขานั้น คือต้นพญางิ้วดำ หรือไม้งิ้วดำ ต้นพญางิ้วดำนั้น คือต้นไม้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มงคลในตัว เชื่อกันว่าไม้งิ้วดำนั้นจะนำพาความร่ำรวย โชคลาภและชัยชนะมาแก่ผู้ที่บูชา ต้นไม้งิ้วดำมักจะถูกนำมาเป็นวัตถุมงคล อีกทั้งพุทธคุณของไม้พญางิ้วดำนั้น ยังสามารถนำไปปรุงเป็นยารักษา เพื่อบรรเทาโรคภัยต่างๆได้ ตามความเชื่อลึกลับทางไสยศาสตร์ คนสมัยก่อนเล่ากันว่า ต้นงิ้วดำเป็นต้นไม้วิเศษที่มีเทพธิดารักษา ต้นไม้งิ้วดำนี้มักจะเกิดยืนต้นอยู่ในป่าลึก โดยเฉพาะป่าที่มีอาถรรพ์เร้นลับ ยากที่มนุษย์จะเข้าไปถึงได้ง่ายๆ จัดเป็นของทนสิทธิ์มหาวิเศษชั้นดี ในขณะเดียวกันนั้น บริเวณโขดหินเบื้องหน้าของพวกเขา ที่ตอนแรกดูเหมือนจะเป็นโขดหินที่ว่างเปล่า แต่ตอนนี้บนโขดหินนั้น กลับปรากฏร่างของฤาษีตนหนึ่ง ที่กำลังนั่งเจริญสมาธิอยู่ ทั้งสองเห็นว่ามีฤาษีอยู่ตรงโขดหินเบื้องหน้าของพวกเขา ดูจากรูปกายของท่านแล้ว คงจะไม่ใช่ภูตผีปีศาจแต่อย่างใด ทั้งสองก็ได้เดินเข้าไปหาท่านพร้อมกับคำถามมากมายที่ค้างอยู่ในหัว ว่าทำไมพวกเขาทั้งสอง ถึงมาอยู่ในถ้ำแห่งนี้ได้ แล้วเหตุใดตอนที่พวกเขาเดินมาจึงไม่เห็นท่าน หรือว่าท่านจะเป็นคนที่ช่วยพวกเขาทั้งสองเอาไว้ แล้วทั้งสองก็ได้ทราบความจริงจากปากท่านว่า ท่านบำเพ็ญพรตอยู่ในถ้ำแห่งนี้มานานตลอดช่วงอายุของท่าน เพื่อแสวงหาความสงบ และเรื่องที่พวกเขาทั้งสองมาอยู่ในถ้ำแห่งนี้นั้น เป็นเพราะความช่วยเหลือของใครคนหนึ่ง ที่อยู่ไกลออกไปเป็นพันๆเวลา แต่กลับอยู่ใกล้พวกเขาแค่เพียงขนตา คำตอบนั้นสักวันพรานทั้งสองจะเข้าใจเอง และท่านก็ได้บอกทางออกจากถ้ำแห่งนี้ให้ เมื่อออกจากถ้ำแห่งนี้ไปแล้ว ก็ให้เดินมุ่งตรงไปตามทาง ก็จะพบกับหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่กลางป่า พวกเขาอาจจะกำลังรอความช่วยเหลือจากพวกเจ้าทั้งสองอยู่ก็ได้ และท่านก็ได้มอบกิ่งไม้ของต้นพญางิ้วดำไว้ให้พรานทั้งสอง พร้อมกับพูดว่า
เจ้าจงนำสิ่งนี้ติดตัวไป ไม่ว่าวันใดก็วันหนึ่ง พวกเจ้าอาจจำเป็นจะต้องได้ใช้มัน